เลยนะครับว่าคนไหนเป็นลูกของคุณสมศักดิ์
ท่านผู้ชมเดาออกไหมล่ะคะ
เดาออกไหมคนไหนหล่อๆทั้งนั้นเลย
ค่ะ
จะต้องพิสูจน์ ดี เอ็น เอ
เราต้องพิสูจน์ไม่ต้องไม่ต้องพิสูจน์ ดี เอ็น เอ อันนี้ของแท้
นึกว่า ดี เอ็น เอ บนใบหน้าหรือเปล่าคะ
ของแท้มี ดี เอ็น เอ บนใบหน้านะฮะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ต้องดูนะฮะลองทายดูเดี๋ยวช่วงต่อไปจะบอกว่าคนไหนเป็นลูกของคุณสมศักดิ์นะครับ
เดี๋ยวเราจะเฉลย
อ่า
ค่ะ
อันนี้มาต่อช่วงเลิกบุหรี่ละลูกของคุณสมศักดิ์ป่วย
ครับ
ค่ะ
ป่วยหนักเลยเหรอครับ
เอ่อปีตอนนั้นปีหกเดือน ปีหกเดือนนี่เป็น
ยังเล็กๆอยู่เลยฮะ
ตัวเล็กๆนะฮะ
ขวบขวบกว่าๆเอง
ปีหกเดือนครับ
อืม
ลำไส้อุดตัน
โอ้โห
โห
เป็นลำไส้อุดตัน
ลำไส้อุดตัน
ครับ
ค่ะ
ต้องผ่าตัด
อืม
คือก่อนก่อนที่เราจะทราบว่าเขาป่วยเป็น โรคลำไส้อุดตันก็
ครับ
เรียกว่าลองผิดลองถูกมา วินิจฉัยทางการแพทย์ก็มาหลายครั้ง
โทษครับทำไมต้องลองผิดลองถูกนี่มัน
คือ
มันชีวิตคนนะครับพี่มันจะมาลองผิดลองถูกยังไงล่ะครับ
ก็ไม่ทราบว่าการวินิจฉัยก็คือก่อนที่จะรู้ว่าเป็นลำไส้อุดตันก็คือ ดู เราก็นึกว่าเป็น หมอก็บอกว่า
ฮะ
กระเพาะ
อื
อืม
ม
เกี่ยวกับกระเพาะเกี่ยวกับ
ค่ะ
อะไรการบิดตัวลำไส้
อ๋อ
อ๋อวินิจฉัยไปเรื่อย
เพราะเพราะเด็กเจ็บร้องแต่ละครั้งนี่เรียกว่า เขาภาษาบ้านเราเรียกว่ายางตายออก
อ๋อ แบบร้องไห้อย่างรุนแรงอ๋อ
ร้องไห้จนเขาบิดจนเขียวไปทั้งตัวเลย
แล้ว โอ้โห
โอ้โฮ
จน
แล้วพอลองดูเป็นไอ้นี่ไหมแล้วแล้วคือเด็กนี่เขาบอกไม่ได้ด้วยไงใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ใช่ค่ะอืม
ว่าเขาเจ็บตรงไหนปวดตรงไหนอะไรยังไง
ครับ
อืม
ขวบกว่าเอง
อืมครับ
ยังไม่ทันพูดอะไรเป็นเลย
ครับ
หมอก็นึกว่าเป็นไอ้นี่ลองรักษาไอ้นี่ดูซิเฮ้ยยังไม่หายเอา
ครับ
อืม
เป็นไอ้นี่ลองรักษาดูซิสอง สาม สี่ ห้าจนมาถึงลำไส้อุดตัน
ก็ ครับผม
ฟันธงว่าเป็นลำไส้อุดตัน
เป็นลำไส้อุดตัน
ลูกคนโตด้วยลูก
อืม
คุณหมอ
คนแรกด้วย
คนแรกด้วยครับ
ครับ
โอ้
คุณหมอก็เลย บอกว่าต้องผ่าตัดด่วน
ต้องผ่าตัด
ครับ
อ๋อ
ก็ การ ผ่าตัดมันก็เกิด ผมก็ไม่แน่ใจว่า เป็น เป็นความที่มันเกิดวิกฤตอะไรในชีวิตในช่วงนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้
ค่ะ
ลูกคนแรก
ครับ ผ่าตัดแล้ว มันเกินเวลาที่เด็ก คนที่ได้รับการ ผ่าตัด ที่วางยาสลบเนี่ยมันควรจะฟื้นมันไม่ฟื้น
อืม อ้าว
ตามระยะเวลา
พอผ่า
คือ
พอผ่าตัดเสร็จ
พอวางยา อ๋อ ค่ะ
ครับ
น้องเขาไม่
ผ่าตัดเสร็จ
จะผ่าตัดก็ต้องวางยา
ฟื้น
ครับ
อืม
วางยาเสร็จผ่าตัด
ค่ะ
ครับ
ผ่าตัดเสร็จไม่ฟื้น
เขาว่า ถ้าเด็กอายุประมาณนี้ถ้าเกินหกชั่วโมงแล้วอันตรายก็คือถ้าเด็กไม่ฟื้นภายในหกชั่วโมงอันตราย
โอ้โห แล้วยังไงฮะ
นี่เขาเขาไม่ฟื้นเลย
ไม่ฟื้นเลย
หกชั่วโมงผ่านไปก็ไม่ฟื้น
แต่หัวใจยังเต้นอยู่
ยังเต้นอยู่
แต่ไม่ฟื้น
ไม่ฟื้นฮะ แปดชั่วโมงผ่านไปก็ยังไม่ฟื้นสิบสองชั่วโมงก็ยังไม่ฟื้น
อ้าว เหรอคะ
หัวใจของคนเป็นพ่อ
ครับผมก็เรียกว่า อาการของความเครียดเครียดจนแบบ บุหรี่นี่ จากเฉลี่ยวันละซองครึ่งเนี่ยสถิติที่ทำได้นะครับ <laughs> สองครึ่งเป็นสองสองสองกว่า
อืม
อัดบุหรี่เลย
อัดอัดบุหรี่นะฮะเพราะว่า
เครียด
อ๋อ
เครียดเครียด
มากกลัวลูก
ค่ะ
มาก
กลัวลูกไม่อยู่กับเราแล้ว
อืม
เพราะว่า มันมีคำพูดคำหนึ่งของคุณหมอบอกว่าขอให้ คุณพ่อทำใจ
อ๋อ
โอ้โห
ก็เลย
ค่ะ
คุณพ่อเลยบวชหายเลยนะฮะ
มัน มันก็เลยแบบ
<chuckles>
เป็นความกดดันครั้งที่ร้ายแรงที่สุดในชีวิตเลยที่เราจะต้องสูญเสียคนที่เรารักไป
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นลูกคนแรกด้วย
ครับ
และก็เป็นลูกที่เรียกว่าผมแต่งงานมา ห้าปีปีที่หก
อืม
ก็ก็ยังไม่มีบุตรด้วยกัน
โอ
ค่ะอ๋อ
้ รอมานาน
รอมานานครับ
รอคอยมานานแสนนาน
ครับ และจนที่สุด อันนี้จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ครับ
ค่ะ
ผมไปขอลูกที่พระธาตุ
อ๋อ
มีผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำพระธาตุพนม
พระธาตุที่ พระธาตุพนม
ครับ
อืม
มีผู้ผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าให้ให้ไปขอ
ค่ะ
ครับ
ก็ไปทำพิธีขอ
อืม
พอกลับมาจากพระธาตุพนมก็
ได้
ประมาณสองเดือน
ได้เลย
ค่ะ
ก็ได้เกิดคนนี้ขึ้นมา
โอ
เป็นลูกเทวดาหรือเปล่าคะ
้
เเขาบอกว่าอย่างนั้นนะฮะคนแก่เขาบอกว่าเป็นลูกพระธาตุ
อืม
เออ
ชื่อเขาก็อยู่ในทะเบียนลูกพระธาตุ
ครับ
อ๋อ
แต่ว่าลำไส้อุดตันใกล้แย่แล้วทำไงดี
แต่ว่า แต่ว่าสภาพตอนป่วยอยู่ในโรงพยาบาลที่นอนอยู่ที่ ใช้เครื่องหายใจช่วยนี่
ครับ
มันเป็นสภาพกดดันที่เราบอกว่านับถอยหลังกันทุกทุกนาทีทุกนาที
เห็นภาพลูกแล้วคงไม่รอด
อืม
เพราะว่า จนหมอถอดไอ้ตัวเครื่องหายใจออก
เครื่องช่วยหายใจ
ครับ
แล้วให้ให้ใช้มือปั๊มเอาก็คือปั๊ม
อ๋อ อ๋อ คือเด็กก็ยังเล็กอยู่ใช่ไหมคะอืม
ช่วยกัน ครับตัวเล็กๆอยู่ ก็
ฮะ
ค่ะ
ผมก็ได้เรียนรู้การปั๊มหัวใจจากการใช้มือจากคุณหมอสอนให้
ค่ะ ค่ะ
อืม
คือเฝ้าเฝ้าดูแลเฝ้าป่วยลูกจน จนรู้จักวิธีการอ่า
ปั๊มหัวใจให้ลูกเป็นน่ะ
อืมอืม
เป็นฮะปั๊มหัวใจเป็น
แล้วถอดใจไหมคะ
คุณหมอก็บอกให้ทำใจเช้ามาก็ให้บอกว่าให้ทำ
อืม
ให้ทำใจแล้ว
ใจเย็นมาก็ให้ทำใจ
เออก็ต้องทำใจ
ครับ
ครับ
อย่างเงี้ยอืม
แล้ว
มันก็เลยเกิด นี่แหละ ชีวิตครั้งหนึ่งในในในการที่จะให้กับอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อแลกกับชีวิตผมเลยตั้งตั้งใจไว้เลยว่า มันเคยเกิดสภาวะเกิดการแลกเปลี่ยนกันผมเคยได้ยินที่
อืม
ข่าวที่ดูจากข่าวล่าสุด
อืมอืม
ที่ลูกจมน้ำตายนะที่น้ำ
ครับ
อืม
ท่วม
ครับ
ค่ะ
แล้ว เขา อุ้มลูกเขาเนี่ยพาดบ่าแล้วก็เดินร้องไห้
อืม
ค่ะ
ที่เห็นแล้วสภาพว่าเขาสามารถที่เอาชีวิตของเขาเนี่ยแลกกับลูกก็ได้ขอให้
ให้
อืม
ลูกฟื้นขึ้นมา
อืม
เขาให้สัมภาษณ์กับกับทีมข่าว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ซึ่งมันเป็นสภาวะอย่างนั้นจริงๆครับอย่างนั้นเลย
อย่างนั้นเลย
อืม
ผมว่า
ให้กูตายไปเลยขอให้ลูกกูได้อยู่
ใช่ครับ ก็เลยผมว่า ถ้าวิธีการถ้าจะให้ลูกอยู่กับเราแล้วก็เราอยู่กับลูกได้อย่างดีที่สุดอย่างมีคุณภาพด้วยกันเนี่ยผมว่า ผมขออยู่ให้ ลูกได้เห็น
ค่ะ
ถ้าลูกขึ้นมากลับขึ้นมาเป็นเป็นคนอีกนะ
อืม
ผมจะอยู่กับลูกให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้
ครับ
ผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่าจะทำยังไงผมจะอยู่กับลูกได้นานที่สุดก็คือหนึ่งก็คือผมรู้ตอนนั้น เกิดมีการรณรงค์เรื่องของการสูบบุหรี่
ค่ะ
รณรงค์กันค่อนข้าง
งดสูบบุหรี่อืม
งดสูบบุหรี่ค่อนข้างเอ่อเรียกว่าได้กระแสมากเลย
อืม
ครับ
ค่ะ
ผมเลยฉุกคิดขึ้นได้ว่า
ครับ
สิ่งที่ผมจะให้ลูกได้ที่สุดก็คือผมจะ เอาบุหรี่เหล่านี้หยุดให้ชีวิตผมได้มีชีวิตอยู่นานที่สุดกับลูก
ค่ะ
ผมเลยบอกกับลูกเลยตอนนั้นผมถือบุหรี่
ครับ
คือบุหรี่ในในกระเป๋าเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะควักออกมาสูบได้ตลอด
ครับ
อืม
แต่ว่าเดินไปสูบข้างล่างนะครับ
ครับ
โรงพยาบาลเขาไม่ให้สูบ
ค่ะ
ครับ
ข้างบน
ค่ะ
นั่งอยู่หน้าศาลพระภูมิสูบบุหรี่
ค่ะ
แข่งกับควันธูปขอบนบานเจ้าที่เจ้าทางทุกอย่างทำทุกอย่าง
ที่ ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์เนี่ย
ครับ
อืม
เพื่อที่จะ บนบานศาลกล่าว สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ให้คุ้มครองดูแลลูกของเรา
ครับ
ค่ะ
ให้ให้รอดพ้นจาก ภาวะวิกฤตที่เขาบอกว่า
ครับ
คนคนจะ ตายหรือไม่ตายเนี่ยเขาบอกมันจะมีช่วง เส้นเส้น เส้นผ่าอยู่นิดเดียวแค่นั้นเองรอดหรือไม่
อืม
อืม
รอด
เป็นเส้นแบ่งเลย
อืม
ครับ
ค่ะ
ปื๊ดหนึ่งรอดปื๊ดหนึ่งไม่รอด
เพราะว่า ปาฏิหาริย์ก็ยังมีอยู่
ครับ
ผมยังคิดคิดว่า
คิดว่าต้องมีปาฏิหาริย์
ครับ
ลูกเราต้องอยู่ลูกเราต้องรอดลูกเราต้องอยู่กับเราต่อไป
ใช่ ผมเชื่อมั่นว่าปาฏิหาริย์มีจริง
ครับ
และผมเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตอนนั้นผมมีความมั่นใจว่า ลูกพระธาตุลูกพระธาตุ
อืม
ต้องช่วย
ค่ะ
ต้องให้ให้ผมได้ดูลูกคนนี้ต่อไป
อืม
ที่สุดผมก็เลยบอกกับลูกว่าในขณะที่ลูก ยังไม่มีสติสตังค์ผมก็บอกว่า ถ้าลูกฟื้นขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่พ่อจะให้ลูกก็คือรางวัลกับลูกก็คือพ่อจะหยุดสูบบุหรี่ตั้งแต่วันที่ลูกลืมตาขึ้นมา
อืม
นี่ต่อหน้าลูกเลยฮะ
ต่อหน้าลูกผมผม
นี่คือคำมั่นสัญญา
คุยบนเตียงลูกเลย
จากพ่อ
บุหรี่ ยังอยู่ในกระเป๋า
นี่ในกระเป๋า
อืม
ตอนนั้นบุหรี่ตอนที่ผมเเสพมันอยู่นะตอนนั้นซองละสิบห้าบาท
ครับ
ค่ะ
ก็เลย นั่นแหละก็คือผม
ตั้งสัจจะเลยตั้งสัจจะอธิษฐานเลย
สัจจะครับครับว่า
แล้วขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยไหมฮะ
ขอครับผมขอเลยว่าว่า
ด้วยแล้วก็ต่อหน้าลูกมาบอกลูกเลย
ค่ะ
ใช่
อืม
ผมก็จับมือลูก สายระยงระยางเต็มเลยสายเลือดสายน้ำเกลือสายอะไรผมก็บอกว่า ขอให้ลูกกลับคืนมาเป็นลูกพ่อ ถ้าลูกกลับมาเมื่อไหร่สิ่งที่พ่อจะให้รางวัลกับลูกก็คือพ่อจะหยุดเลิกสูบบุหรี่
ค่ะ
เพื่อที่จะมีชีวิตอยู่กับลูกให้นานที่สุด
เออ
พูดออกมาเลยเหรอฮะ
ครับ
พูดในใจหรือพูดออกมาเลยฮะ
ผมพูดออกมาเลยครับ
จับมือของลูกไว้
มีอ่ามีย่ามีญาติพี่น้องอยู่รอบเตียง
ญาติพี่น้องก็อยู่
อืมสักขีพยาน
อ่าอยู่ครับ
ค่ะ
คุณใจเชื่อไหมปาฏิหาริย์มีจริงจริง
อา ปรากฏว่า
วันรุ่งขึ้น คุณหมอโทรศัพท์มาบอก
ค่ะ
ว่าลูกคุณฟื้นแล้ว
โอ้โฮ
โอ้โห
ร้องออกมาเลย ริมฝีปากเนี่ยมันมันแห้งไง
ครับ
หมอไม่ให้ไม่ให้กินน้ำดื่มน้ำเลยใช้น้ำเกลืออย่างเดียว
ครับ
ค่ะ
มันแห้งแล้วเอาสำลีชุบเช็ดเอา
อื
ครับ
เพราะว่ามันติด
ม ค่ะ
พอเขา เขาร้อง ริมฝีปากมันแตกริมฝีปากมันแห้งแตกเลือดเลือดซึมออกอย่างนี้
ค่ะ อ๋อ
แล้วเขาร้องออกมาเลย คำแรกที่คุณหมอ บอกผมว่า ลูกเขาฟื้นขึ้นแล้วบอกว่าเขาร้องคำว่าแม่
อืม
อืม
หลุดปากว่าคำว่าแม่ร้องเสียงลั่นเลยทีนี้ก็
ค่ะ
อืม
แล้วก็สลบไปทีนี้หมอก็ มา
ฮะ
อืม มาช่วยดูทีหนึ่ง
คือ คือข้างในเนี่ยเหม็นจนแบบลำลำไส้ที่มันอยู่ข้างในมันมันเขียวออกมาทะลักออกมาจน
ครับ ครับ
เรียกว่าเต็มกระโถนน่ะ
อ๋อ
ออกมาหมดเลย
คืออาเจียนออกมา
ออกมาหมดเลยครับ
อืม
เขาอยากให้พ่อเลิกบุหรี่
ก็เลย เขาก็เลยมาเป็นมาร์ค
อืม
อภิสิทธิ์ทุกวันนี้
ชื่ออภิสิทธิ์
ครับ
ชื่อเล่นชื่อมาร์คด้วยตรงกัน
ชื่อมาร์ค
ค่ะ
โดยบังเอิญ
ครับบังเอิญ
ค่ะ
เป็นชื่อที่พระตั้งให้
อืม อ๋อ
อ๋อ
แต่แต่ชื่ออภิสิทธิ์นี่พระ
ครับ
พระวัดแจ้งตั้งให้หลวง
ฮะ
ค่ะ
พ่อวิจิตรแต่ก่อนแกอยู่วัดแจ้งนี่วัดหนองแกใหม่
ฮะ ครับ ฮะ
อืม
แต่ชื่อชื่อมาร์กนี่ผมผมเป็นผมทำงาน
แต่มาร์ค
layout
ฮะ
ลงพิมพ์ใช่ไหมล่ะมาร์คพิมพ์นี่คือถ้าพิมพ์สี่สีมันจะต้องใช้มาร์ค
อ๋อตัวมาร์ค ใช้มาร์ค
คือความเที่ยง
อืม
สัญลักษณ์เออ
ตรงอ่ะครับถ้าถ้าพิมพ์จะต้องเอาเอามาร์ค
ฮะ
สี่สีที่พิมพ์จะต้องใช้มาร์คที่ตรงกัน
ฮะฮะ
ค่ะ
ภาพถึงจะออกมาเป็นสี่สีแล้วก็เป็นภาพที่ไม่เพี้ยน
เอ่อต้อง
ค่ะ
ก็คือ
มีมาร์ค ต้องมีจุด
ต้องมีมาร์คฮะ
อืม
เออ
ผมก็เลยใช้อันนี้คือสัญลักษณ์ของความเที่ยงตรง
คือมาร์ค
ค่ะ
คือคือมาร์ค
ครับ
เออ
นี้มาร์คกับเพื่อนๆ จะมีอีกเพลงหนึ่ง
ครับ
ที่จะนำเสนอกับเรานะครับ เชิญครับ
เราได้รู้ว่าพรุ่งนี้โลกกำลังจะแตกและมีเวลาแค่หนึ่งวันที่จะทำอะไรก็จะลมหายใจของเราทุกคำเราจะหมดไปเพราะฉันและเธอจะไม่ได้พบกันอีกต่อไป เราได้รู้ว่าพรุ่งนี้ก็จะเราไปไปผู้ตายเราได้รู้จะต้องตายด้วยกันจนน้ำตายแต่ว่าสิ่งที่ฉันเสียใจนั้นมันไม่ใช่ความตายผมตายแค่เรื่องเล็กๆที่มันไม่น่าสนใจ คือฉันสนใจแต่เรื่องเธอโอ้ เธอเท่านั้นที่ทำให้โลกได้ดูสวยงาม คือแม้ว่าพรุ่งนี้ โลกกำลังจะแตกโลกกำลังจะแตกอ่อนนะ ฉันจะ กอดเธอฉันจะจูบเธอฉันจะอยู่กับเธอจนวันที่ไม่มีลมหายใจ แม้ โลกแตกไปใจ ไม่แต กตามรักคงอยู่กับเธอโอ้ คือฉันสนใจแต่ลืมเธอโอ้ คือเธอเท่านั้นที่ทำให้โลกนี้ดูสวยงาม คือแม้ว่าพรุ่งนี้ โลกกำลังจะแตกโลกกำลังจะแตกโอ้นะนะ ฉันจะ กอดเธอฉันจะจูบเธอฉันจะอยู่กับเธอจนวันที่ไม่มีลมหายใจ แม้โลกแตกไปใจ ไม่แตกตามรักคงอยู่กับเธอ ฉันจะ กอดเธอฉันจะจูบเธอฉันจะอยู่กับเธอจนวันที่ไม่มีลมหายใจ แม้โลกแตกไปใจ ไม่แตกตามรักคงอยู่กับเธอ โอ้
โอ้